CTM Bible Story.
จงขอบคุณพระเจ้า
ประเทศอิสราเอลมี3เทศกาล 1 ใน 3เป็นวันถวายการขอบพระคุณ เทศกาลนี้มีการฉลองในคริสตจักร วันนี้ชาวอิสราเอลถวายข้าวผลผลิตแรกแด่พระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า ที่ช่วยให้เรามีผลผลิตที่ดี
บ่อยครั้งเรามักจะลืมขอบพระคุณพระเจ้า วันนี้มีชายคนหนึ่งที่ได้รับพระพรด้วยการขอบพระคุณ ขณะที่พระเยซูกำลังเดินทางได้ยินเสียงเรียก
พระเยซูเจ้าข้า โปรดเมตตาเราด้วย ช่วยเราด้วย
คนโรคเรื้อน10 คนเรียกพระเยซู พวกเขาใช้ผ้าพันร่างกายเพื่อปกปิดโรคเรื้อน ทุกคนที่เห็นรังเกียจพวกเขามาก
เป็นโรคเรื้อนแล้วยังมาที่นี่ทำไม ไปไกลๆเลยไป
คนโรคเรื้อนไม่สามารถอาศัยอยู่กับคนทั่วไปได้ แต่พระเยซูสงสารพวกเขามาก
จงไปแสดงตัวแก่ปุโรหิตเถิด
พระเยซูสั่งเช่นนี้ เพราะในยุคนั้น ปุโรหิตเป็นผู้ยืนยันว่าหายโรคแล้ว และอยู่ร่วมกับคนอื่นได้
ไปไปไปเร็วเร็วไปไปไปด้วยกันเร็วเร็ว
ขณะที่พวกเขากำลังจะไป
ไปไป รีบไปหาปุโรหิตกัน
ทันใดนั้นเกิดการอัศจรรย์ ร่างกายของพวกเขาถูกชำระให้สะอาด แต่มีแค่หนึ่งคนที่กลับมาหาพระเยซู
พระเยซูเจ้าข้า ขอบคุณที่ทำให้ฉันหายขอบคุณพระเจ้า
ทำไมมีแค่หนึ่งคนที่กลับมา เพราะอีก9 คนดีใจแต่ลืมขอบพระคุณพระเยซู
บาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว
คนนี้ได้รับการรักษาและได้รับความรอด พระเยซูมอบเมืองสวรรค์ให้แก่คนที่สำนึกพระคุณ พระเจ้าปกป้องครอบครัวของเรา พระองค์ประทานสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันให้กับเรา ยิ่งไปกว่านั้น พระเจ้าประทานพระเยซูเพื่อให้เราได้ไปเมืองสวรรค์ ให้เราพูดพร้อมกันว่า ขอบคุณพระเจ้า